สวัสดีค่ะ
Vlog นี้นะคะ เราจะพามาชมพิพิธภัณฑ์มมสค่ะ
นี่เด้อพระธาตุนาดูนเด้อ และนี่คือพระธาตุอินแปงจำลองเด้อ ส่วนนี่คือพระพุทธรูปพระปางนั่งเมืองเด้อ ส่วนนี่คือพระประธานกันทรวิชัยเด้อ นี่เด้อคือพระยืนเด้อ นี่เด้อคือแมลงเต่าทองเด้อที่ทำจากไม้ไผ่สานเด้อ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปสาวบัญชีขอฝากข้อคิดว่า
ศิลปะเป็นสิ่งที่ควรรักษาไว้สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ